สวัสดีพี่น้องชาวตามประสาชาแนลทุกคนครับผม วันนี้ผมจะพาทำแกงคั่วเห็ดเผาะครับ อันดับแรกเราก็เอากะทิลงมาเคี่ยวก่อนนะครับผม ไฟอ่อนๆนะ สักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงนะครับ พอใส่พริกแกงนะครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นพริกแกงที่ผมโขลกเองนะครับ ไม่ได้โขลกแบบละเอียดนะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อที่ตลาดมา คือมาโขลกเอง ไม่อยากกินแบบละเอียดมากเกินไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไทยเกินไป เคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับ จนกว่าจะรู้สึกเห็นความมันของกะทิ จนกว่ากะทิจะแตกมันนะ พอกะทิเริ่มงวด แล้วก็สังเกตกะทิแตกมัน แล้วก็ใส่เห็ดเผาะลงไปนะครับ เห็ดเผาะนี้ต้มเสร็จแล้วนะครับ ต้มใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะ ก็ตามด้วยใบชะพลูแล้วก็ชะอมครับ โอ้ย หอม กะทิส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนเครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล ผงนัวนะครับ ใส่ตามชอบเลย ตามแต่ละคนชอบเลยครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ